สวัสดีครับก็วันนี้หมอได้มีโอกาสนะครับมา ให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์ของสารเสริมอาหาร2ตัวนะครับก็คือลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่หมอจะพูดถึงว่าทำไมเราต้องมา รู้จัก2ตัวนี้นะครับหมออยากจะเล่าปัญหาที่หมอเจอที่OPD หรือว่าผู้ป่วยนอกที่หมอเจอเรื่อยๆไว้ฟังก็คือปัญหาเรื่องสายตาครับ เรื่องสายตาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนวัยทำงานในยุคเราเองนะครับ ผมเจอปัญหาที่คนไข้มาถามผมว่าโอ้ช่วงนี้เนี่ยมองกลางคืนไม่ค่อยเห็นนะครับหรือว่าทำงานแล้วตาล้าไปหมดเลยนะครับทำอย่างไรดีนะครับง่ายๆครับหมอก็ต้องบอกว่าคุณเลิกใช้สายตาสินะครับเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราเจอทั้งแสงนะครับจากคอมพิวเตอร์นะครับอย่างหมอเองก็ทำงานกับคอมพิวเตอร์8ชั่วโมงแล้วก็เล่น iPad อีกนะครับ คนไข้ก็จะถามบอกว่าแล้วหมอทำได้ไหมหมอก็ต้องบอกว่าหมอทำไม่ได้เหมือนกันครับงั้นก็คงต้องแสบตาต่อไปใช่ไหมคงจะต้องตานี่ต่อไปใช่ไหมหมอก็ต้องบอกว่า แล้วเราจะช่วยเหลือ คนไข้กลุ่มนี้อย่างไรดีนะครับหมอเองก็ได้มีโอกาสไปศึกษาสาร2ตัวครับก็คือกลุ่มลูทีนแล้วก็ซีแซนทีนนะครับซึ่งที่มาที่ไปของสารตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับในดวงตาของเราเนี่ยนะครับเวลาแสงผ่านเข้ากระจกตาเราขึ้นมาปั๊บเข้าผ่านเลนส์ตามาปั๊บก็จะไปตกที่จอประสาทรับประสาทตานะครับหรือว่าเราเรียกว่าเรตินานั่นเองนะครับตัวเรตินาเนี่ยนะครับจะมี เซลล์อยู่เป็นพวก cone cell rod cell ก็คือเป็นพวกเซลล์รับสีรับแสงต่างๆเนี่ยครับซึ่งในระหว่างเซลล์พวกนั้นเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งครับเรียกว่าลูทีนแล้วก็ตัวซีแซนทีนนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้นะครับจะเป็นสารที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเองไม่ได้นะครับอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ทำหน้าที่ในการปกป้องอนุมูลอิสระนะครับหรือเราเรียกว่า free radical นะครับที่ทำให้เซลล์ของพวกเราเนี่ยเสื่อมมากขึ้นพออายุมากขึ้นจริงๆแล้วเราก็รับแสงทุกวันแหละนะครับร่างกายเราก็มีเซลล์เสื่อมตามสภาพไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการมองไม่เห็นกลางคืนเนี่ยเรามักจะเจอในคนที่อายุเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้สังเกตไหมครับว่าเราเจอได้ในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น 30-40 ปีก็เริ่มมาละปัญหาเรื่อง eye strain หรือว่าปัญหาเรื่องการปวดตามองเห็นในที่มืดไม่ค่อยเห็นนะครับปัญหานี้เกิดจากการใช้งานครับเพราะว่ายุคสมัยก่อนนะครับเราไม่มีทีวีเราไม่มี iPad เราไม่มี iPhone เราไม่มี Samsung เราไม่มีอะไร everything Jingle Bell ให้เราเล่นนะครับให้เราดูนะครับเดี๋ยวนี้เรามีทั้งการใช้ชีวิตกลางคืนการดูหนังดูละครดู YouTube นะครับกลางคืนทำให้เราใช้สายตามากขึ้นปัญหาที่ตามมาก็คือร่างกายเราครับ เราใช้มากเราก็เสื่อมเร็วนะครับ แล้วเราจะเลิกใช้ได้ไหมไม่ได้ปัญหาก็คือเราเลิกใช้ไม่ได้ครับหมอเองก็ต้องทำงานกับสายตาประมาณ8ชั่วโมงละนี่งานของหมอถ้าเกิดหมอไม่ทำหมอก็ไม่มีกินนะครับแล้วเราจะทำยังไงได้ที่เราจะช่วยตรงนี้ได้บ้างนะครับหมอก็ลองดูถ้าเราได้รับสารอาหารเสริมหรือว่าอาหารที่มีลูทีนซีแซนทีนเยอะเนี่ยหมอคาดว่ามันก็น่าจะช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาเราได้นะครับ มาถึงตัวลูทีนซีแซนทีนมีมากในอะไรนะครับเราก็พบว่ามันมีมากในอาหารที่มีสีเหลืองๆพวกข้าวโพดนะครับแครอทฟักทองต่างๆเนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับผมว่า 1 ถ้าเราพักสายตาได้ดีที่สุดครับคือการพักสายตานะครับอย่าโดนแสงสีฟ้ามากอย่าโดนหรือใช้ฟิล์มกรองแสงที่กรองแสงสีฟ้าอย่าใช้แสงกลางคืนมากเกินไปนะครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามถ้าเราเลี่ยงไม่ได้นะครับเราควรทานอาหารที่มีสีเหลืองมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกแครอทฟักทองนะครับข้าวโพดต่างๆอย่างเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีคนถามหมอว่าถ้าเราไม่มีเวลาทานอาหารพวกนั้นล่ะเราจะไปทานอาหารเสริมหรือว่าพวกกลุ่ม supplement เนี่ยสารเสริมอาหารเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่าสารเสริมอาหารพวกนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันได้มาจากอะไรนะครับมันถูกมาตรฐานไหมมีมาตรฐานหรือเปล่านะครับซึ่ง จริงๆแล้วลูทีนซีแซนทีน